ผมจะตั้งชื่อตอนนี้ว่าเอาความสามารถที่ซ่อนอยู่ของคุณมาใช้ให้เป็นประโยชน์มากกว่านี้ นะครับอ่ะเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูพอร์ตนี้ เจ้าของพอร์ตนี้เนี่ยก็เคยมาเรียนกับผมที่กรุงเทพ อยู่ภูเก็ตนะ แต่ว่าขึ้นมาเรียนกับผมที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็เรียนสองวันเลยนะ อันนี้นับถือความขยัน เขาบอกว่ายอดลดยาวๆแบบนิ่งๆตั้งแต่ช่วงโควิด ตอนนี้ไม่เกินห้าสิบโหลด หกเดือนหลังมานี้ส่งตลอดนะครับ เกือบทุกวัน โอเค ยอดไม่ขึ้น แม้จะยังส่งทุกวันนะ แต่ยอดไม่ขึ้นนะครับ อ่ะ อย่างเงี้ยน่าจะมีปัญหาในเรื่องของตัวภาพหรือว่าแนวทางละ คือถ้าพูดถึงจำนวนภาพเนี่ย น่าจะส่งมาประมาณสิบปีได้แล้วมั้ง ผมว่ามันน้อยไปหน่อย เอ่อ สิบปีหรือว่าเกือบเกือบสิบปีเนี่ย เพราะว่าผมจำได้ว่าตอนไปเรียนกับผมที่ตอนที่ผมสอนในกรุงเทพเนี่ย มันน่าจะ หกเจ็ด ปีมาแล้วนะ ภาพมีอยู่ พันห้าร้อย ถือว่าก็น้อย อันนี้ข้อแรกก่อนนะ ต้องยอมรับก่อนว่าภาพตัวเองมันก็ยังน้อยเกินไป นะครับ อย่างที่สองคือเรื่องของแนวทาง ขออนุญาตดูในหน้ารวมที่พอร์ต เนี่ยไปเน้นพวก texture กำแพง พวกอิฐ พวกหินอะไรพวกนี้ คือถามว่าภาพแนวนี้มันขายได้ไหม มันขายได้แหละ ต่อให้มันเป็นภาพที่ขายดีที่สุดในพอร์ตของคุณก็ตามนะ แต่ถ้าถามว่ามันเพียงพอ ในปัจจุบันนี้ไหม มันก็ไม่พอ นะครับ เพราะว่าภาพพวกนี้มันล้นตลาดแล้ว นะ อย่าง อย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วนะครับ เจอกำแพงถ่ายกำแพง เจออิฐถ่ายอิฐ เจอพื้นถ่ายพื้นสนามหญ้า คุณส่งไปตอนนี้ภาพเนี่ยมัน มันจะจมนะ ถ้าคุณเพิ่งมาสมัครขายภาพแล้วส่งภาพพวกนี้ไปเนี่ย มันจมแน่นอนนะครับ เพราะคู่แข่งเยอะมาก โอเคเมื่อ เกือบสิบปีที่แล้วนะครับ มันยังใหม่อยู่นะครับ มันก็เป็นที่นิยมนะ แล้วมันก็พาให้ภาพคุณมา เป็นภาพขายดีที่สุด ประจำพอร์ตของคุณได้ เพราะว่ามันใช้เวลาสะสมมาหลายปีหลายปีนะครับ แล้วก็เป็นคนต้องบอกว่าอาจจะเป็นคนยุคแรกๆที่ส่ง ภาพประเภทพวกนี้เข้าไปนะครับ ผมว่าอาจจะถึงเวลาที่คุณต้องเปลี่ยนแนวทางแล้วล่ะนะ โอเค ภาพพวกนี้ถ้าเราไปเห็นวัตถุดิบที่ไหนเนี่ย โอเคถ่ายเก็บไว้ส่งได้ไหมส่งได้ แต่ก็ไม่ควรหวังแล้วว่ายอดเนี่ยมันจะขึ้นแบบเห็นเนื้อเนื้อนะครับ ยากแล้วนะนะครับ แล้วงานที่เป็นเวกเตอร์เนี่ย ส่วนใหญ่จะทำเป็นพวกป้ายใช่ไหมครับ โอเค พวกป้ายพวกนี้ถามว่ามันขายได้ไหมมันขายได้ ตลาดมันแคบอะครับ ป้ายพวกคำเตือนอะ มันไม่ใช่เป็นประเภทงานที่ติดเทรนด์มีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยซื้อแน่นอน ก็ถือว่าเป็นเป็น niche เนาะอ่าเป็นตลาดเฉพาะกลุ่ม แต่มันเฉพาะกลุ่มแบบแคบเกินไป นะครับ ถ้าเป็นกลุ่มที่มันแคบเกินไปเนี่ย เราจะหวังให้ยอดโหลดมันเยอะๆเนี่ยมันยาก นะครับ เพราะว่า demand มันน้อย คือมันไม่ใช่งานที่ที่มันเป็นเทรนด์อะนะครับ ยอดมันก็จะไม่ใช่แบบหวือหวามาก แต่โอเคแหละ เราเก็บไว้ในพอร์ตได้ นะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนกลุ่มที่อยากจะหางานพวกป้ายพวกนี้เขาก็จะเจองานของคุณเป็นคนแรกๆ แต่อยากให้เพิ่มงานที่มันเป็นแนวเทรนด์ด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาภาพเป็นภาพตัวอย่างให้ดูสัก หนึ่งถึงสอง ภาพ แต่ภาพที่เขาถ่ายเยอะที่สุดเนี่ยจะเป็นภาพ เป็น texture นะ เป็นหลังขาว นะครับอย่างภาพนี้เอาแต่ดูแล้วน่าจะเป็นตะไคร้หรือเปล่า ถ่ายบนหลังขาว แล้วก็เปลี่ยนฉากไปถ่ายบนพื้นไม้บ้างอะไรบ้างนะครับ ถ้าเอาไป search หาเนี่ย ผมเชื่อว่าภาพแบบนี้จะมีหลายภาพ จะน่าจะมีเยอะเลยหลาย Account ที่ถ่ายประมาณนี้นะครับ แล้วก็ภาพมันมุมมันซ้ำกันมากไปหน่อย คือถ้าถ้าเราเล่นแบบนี้มากๆเนี่ยมันมันจะเริ่มตันเอ่ออย่างผมเคยบอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมครับ ภาพลักษณะนี้ช่วงแรกๆอ่ะมันพาให้เรามาถึง ในส่วนของ Popular ได้ก็จริงนะครับ แต่ช่วงหลังๆอ่ะภาพลักษณะนี้จะมันจะล้นตลาดแล้ว นะครับ ถ่ายเอาใบไม้มาถ่ายหลังขาว เอา พืชผักสวนครัวนะครับมาถ่ายบนพื้นไม้พื้นกระดานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือถ้าเอา วัตถุเดี่ยวๆมาวางแบบนี้ มันมันล้นแล้วนะครับ นอกจากว่า เอาไปประกอบกับผักชนิดอื่นนะครับ นะอันนี้อันนี้ถือว่าให้ไอเดียไปนะครับนะครับ อาจจะใส่ถ้วยบ้างเหมือนกับเป็นเครื่องปรุงของอะไรสักอย่าง นะครับ ถ่ายแบบ top view อะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันจะน่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูในคอลเลกชันที่เป็นเวกเตอร์นะ คุณมีปัญหาเรื่องการแยกแยกคอลเลกชันของตัวเองด้วย เออคุณแยกคอลเลกชันงานที่เป็นไฮเทคไว้ต่างหาก แต่แต่พอผมไปดูอีกคอลเลกชันหนึ่งที่เป็นพวก abstract ใช่ไหม มันก็กลับมีภาพที่เป็นแนวแนวไฮเทคอยู่ แต่คอลเลกชันที่คุณแยกไว้เฉพาะที่เป็นไฮเทคอะกับกับไม่มีภาพไฮเทค ผมหมายถึงภาพที่ผมกำลังกำลังดูอยู่นี่นะ นะครับ อาจจะแยกคอลเลกชันผิดหรือเปล่า นะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะผมดูงานเนี่ยอย่างภาพนี้เป็นแนวไฮเทคเนี่ย ผมว่าทำสวยนะทำสวยเลยนะครับ พวก low polygon นะครับเป็น background เนาะเนี่ยภาพเป็นคริสต์มาสคือดูจากภาพรู้เลยอ่ะประดิษฐ์ภาพให้มันได้แบบนี้ออกมาเนี่ยแสดงว่ารู้จักเครื่องมือมีความคล่องอยู่พอสมควรนะ ในการใช้ Illustrator นะครับนะสวยเลยเป็นเนี่ยภาพ background คริสต์มาสคือมันเสียดายตรงไหนรู้ป่ะตรงที่คุณมีความสามารถทางด้านนี้แต่ไม่ยอมทำเยอะๆคือถ่ายภาพประเภทแบบถ่าย ใบไม้เอามาวางฉากขาวอะไรพวกนี้คือผมว่ามัน ทำได้แต่ผมว่าลดน้อยลงหน่อยก็ดีนะครับ ถ้าถ้าจะหวังยอดดาวน์โหลดให้เยอะกว่านี้นะ ไปเน้นสิ่งที่คุณทำได้ดีอย่างงานเวกเตอร์นะครับ ภาพแนวไฮเทค ดูฮาโลวีนสิ อืม ฮาโลวีนก็ทำสวยเนี่ยว่าสวยอยู่ คือมีพรสวรรค์น่ะนะครับ คือพอร์ตคุณจะไปได้ไกลกว่านี้ ถ้ารู้จักเอาฝีมือที่คุณมีมาแสดงหน่อย เออ แสดงให้ให้โลกเห็นหน่อย ภาพปั้นผมว่า demand ไม่เยอะหรอก แต่ถ้าคุณอยากจะเก็บไว้ในพอร์ตอะก็ได้ แต่ให้เพิ่มแนวที่มันเป็น mass หน่อย แนว mass เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่ามัน mass เอ่อ คู่แข่งมันก็เยอะ ก็ใช่คู่แข่งเยอะ แต่ยอดดาวน์โหลดมันก็จะเยอะตามด้วยนะครับ เพราะว่าคนต้องการภาพนี้มาก มันเป็นเทรนด์นะครับ บางคนบอกว่าเออไปทำพวกภาพ niche ดีกว่า มันก็จะต้องดูด้วยว่า niche เป็นแบบไหนนะครับ บาง niche ตลาดไม่ต้องการ มันก็ยอดโหลดมันก็ไม่ขึ้นนะ มัน niche เกินไปไง จนไม่มี demand อ๋อ อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะบอกนะ หลายคนถ้าดูอยู่นะครับ เอาเคล็ดลับอันนี้ไปใช้ได้ด้วยเหมือนกัน เพราะว่ายังไม่เคยบอกกับพอร์ตที่เอามาวิเคราะห์พอร์ตไหนเลยนะครับ พอดีเห็นแล้วเลยนึกขึ้นได้นะ ภาพที่คุณจะเล่นเป็นเป็นตัวอักษรน่ะ A B C อ่ะ คุณจะดีไซน์ออกมาเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ บางคนจะเล่นตัวอักษร A ถึง Z เลยนะ A หนึ่งภาพ B หนึ่งภาพ C หนึ่งภาพจนถึง Z นะครับ รู้สึกว่ามันคุ้มดีใช่ไหม แต่ผมมองว่าเมื่อก่อนนะใช่ แต่เดี๋ยวนี้ลูกค้าผมว่าพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปละ ผมแนะนำว่าถ้าคุณจะออกแบบเป็นตัวอักษรน่ะนะครับ เอา A ถึง Z มารวมกันเป็นเซตเดียวกันเลย ผมว่าปัจจุบันนี้มันจะถูกใจลูกค้ามากกว่า เหมือนกับคุณบังคับให้เขาต้องซื้ออ่ะ ถ้าเองไม่ซื้อเองก็จะได้ไม่ครบคำนะ อย่างเช่นถ้าถ้าเขาต้องการคำว่า sale ใช่ไหม เขาต้องซื้อ S A L E มันมันก็หลายภาพใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณรวมไปให้เขาเลย เป็นคำเป็นคำเฉพาะเจาะจงก็ได้ คำว่าเซลล์คำว่าโปรโมชั่น หรือจะเอา A ถึง Z รวมกันไปเลย ทุกตัวอักษรในหนึ่งภาพเนี่ยก็ได้นะครับ เขาจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่จะซื้อแนวโบชัวก็ทำสวยอยู่นะ คนเก่งอ่ะจะชอบทำหลายอย่าง <laughs> แต่ถ้าจะให้มันเห็นผลเนี่ยผมว่าลองลองตี scope นะ ให้ให้แนวงานในพอร์ตเนี่ยมันดูไปในทิศทางเดียวกันนะครับนะคุณคุณทำแนว tech สวยก็ทำไปเลยแนว tech นะครับ แนว background แนวคริสต์มาสพวกนี้นะครับ ก็แยกไว้เป็นคอลเลกชันนะครับ คือเรื่องการออกแบบเรื่องการวาดหรือว่าการดีไซน์อะไรพวกนี้ผมจะไม่พูดถึงนะ เพราะว่าคุณทำสวยอยู่แล้วที่ผมเห็นเนี่ยมันไม่รู้จะติดตรงไหน เรื่อง keyword ก็ภาพนี้เป็นภาพพื้นไม้ wood floor grunge and stain iso isolate on white background เอ่อ อืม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 โอเคอยู่นะ เป็นคำสำคัญใส่ไปครบอยู่นะครับ แต่ว่าในรายละเอียดภาพอะครับ หรือว่าใน description อะคำสำคัญผมว่ามันยังขาดไปอยู่บางคำนะ อย่างภาพเป็นพื้นไม้เนี่ยนะครับคำที่ห้ามพลาดเลยก็คือ texture นะ texture นะครับอ่าโอเค ไม้มีมันเป็น background ใช่อ่ามีคำว่า background นะครับแต่ภาพลักษณะนี้มันถือว่าเป็น texture ด้วย เพราะฉะนั้นควรจะใส่คำว่า texture นะ ใส่แค่ใน keyword ไม่พอนะครับสำหรับ Shutterstock นะ Shutterstock ให้ความสำคัญกับ description มากกว่า keyword เพราะฉะนั้นคุณควรเอาคำว่า texture ไปใส่ใน description หรือว่ารายละเอียดภาพด้วย ถ้ามีก็น่าจะได้กระเตื้องขึ้นมาได้อีกพอสมควรนะครับบางภาพก็ใส่แบบสั้นๆนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใส่สั้นมากเลย old wood plank background นะครับเนี่ย texture ควรจะใส่นะครับ คือภาพภาพหนึ่งอะครับ ถ้าคำสำคัญของมันเนี่ยมันหายไปเนี่ย มันก็จะมีผลต่อการค้นหานะ ลูกค้าอาจจะไม่ได้หาคำว่า background ก็ได้ครับ อาจจะอาจจะหาคำว่าอย่างภาพนี้ ถ้าลูกค้าหาคำว่า background โอเคเจอ แต่แต่ลูกค้าบางคนเขาอาจจะไม่ได้ใช้คำว่า background ไงเขาอาจจะใช้คำว่า texture แต่ถ้าถ้าเขาพิมพ์คำว่า texture เนี่ยภาพนี้ไม่ขึ้นเลยนะ จะกลายเป็นภาพอื่นของคนอื่นมาแทนนะครับ อย่างป้ายคำเตือนเนี่ยมันใช้เอ่อมันใช้ศัพท์หลายคำได้อยู่นะครับเอ่อ dangerous ก็ได้นะครับเอ่อ caution ก็ได้นะครับเอ่อ alert ก็ได้นะครับคำพวกนี้ควรจะมีนะ แต่อันนี้ไม่มีนะครับ ใส่ดูเหมือนจะยาวนะ แต่ว่าคำสำคัญมันมันหายไปพอสมควร รวมถึงสีด้วย ถ้าภาพของเราเนี่ยมีสีอะไรเป็นสีหลักที่เห็นเด่นชัดเลยในภาพอะครับ ควรจะใส่สีลงไปด้วยนะครับ yellow นะ black อะไรพวกนี้นะครับ แต่ของพวกนี้มันมันแก้ได้นะคำว่า sign นะครับคำว่า sign เนี่ยใช้ซ้ำผมว่าน่าจะเปลี่ยน ควรจะเปลี่ยน sign อีกคำหนึ่งที่มันซ้ำเนี่ยเป็นคำอื่น ที่มันมีความหมายบอกว่าเป็นป้ายเป็นอะไรพวกนี้เหมือนกัน อย่างเช่นอะไร บอร์ดก็ได้ label ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นสติกเกอร์ก็ได้นะอ่าเห็นไหมเนี่ยควรจะใส่ในรายละเอียดเนี่ยให้มันครบๆนะครับ พูดถึงการพูดถึงการจัดหมวดหมู่นะเอออย่าพยายามเอาไปผสมกันในหมวดเดียวนะครับ ถ้าถ้าจะแยกคือแยกให้มันชัดเจนไปเลย bokeh background กับ texture เอามารวมกันนะครับ คือมันควรจะเป็น bokeh ก็ bokeh ไปเลยนะครับ texture อะไรก็แล้วแต่ก็แยกให้เป็น texture รวมๆกันไปเลย ผมว่ามันจะ work กว่านะครับ โอเคอย่างเงี้ยภาพท้องฟ้าถ่ายท้องฟ้ามาใช่ไหมก็ท้องฟ้าอย่างเดียวอ่าอ่าเป็นเนี่ยเป็นภาพฮาโลวีนก็ฮาโลวีนไปอย่างเดียวเลยนะเพราะฉะนั้นเรื่อง collection เนี่ยผมว่าลองไปแก้ดูหน่อยก็ดีนะครับ อย่าให้มันผสมกัน ถ้ามันเป็นแนวที่ต่างกันอย่างชัดเจนแยก collection ของใครของมันไปเลยดีกว่านะครับสรุปนะครับพอร์ตนี้มีปัญหาอยู่ ห้า ข้อหลักๆเลยนะหนึ่งเลยที่เห็นได้ชัดคือภาพน้อยนะครับ มีพันกว่าภาพ แต่ถ้าหักลบกันแล้วเนี่ยภาพที่มันเป็นเทรนด์ภาพที่ขายดีมันจะยิ่งน้อยลงไปอีกนะครับ ยอดมันก็เลยน้อย เพราะว่าใน พันห้าร้อย ภาพเนี่ยภาพที่มันขายดีจริงๆอ่ะมีอยู่ไม่กี่ภาพ สอง คือทำภาพ out trend ให้น้อยลงนะครับ ถ้าชอบก็ไม่ว่ากันนะครับ เอาเก็บสะสมได้นะครับ แต่เราควรจะแบ่งเวลาส่วนใหญ่ไปสร้างภาพที่มัน in trend มากกว่า เพราะมันจะมีส่วนช่วยนะทำให้ดันให้ยอดเนี่ยมันเยอะขึ้น ยิ่งมีภาพ in trend มากนะครับ มันจะช่วยดันซึ่งกันและกันอ่ะ ผมถึงเคยบอกว่าถ้าพอร์ตงานเนี่ยมีภาพเยอะทำภาพแนวที่คนกำลังนิยมใช่ไหมครับ แล้วก็จำนวนภาพเนี่ยมันจะเป็นตัวคูณที่ทำให้ยอดเนี่ยมันก้าวกระโดดนะสามเพิ่มเวกเตอร์ให้มากขึ้น อย่างที่ผมดูในพอร์ตเนี่ย background แนวเทศกาลนะครับ คุณทำสวยนะ โดยเฉพาะคริสต์มาสเนี่ยทำสวยงามเลย มีอยู่ไม่กี่ภาพ แต่ก็ดูรู้นะว่าคุณภาพเนี่ยใกล้เคียงกับภาพ popular ได้เลยนะผมถึงบอกในต้นคลิปไงว่ามีฝีมือแต่ไม่โชว์ให้โลกเห็น มันก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับ ข้อสี่นะครับคำสำคัญไม่ครบนะเท่าที่ดูเนี่ยคำสำคัญในภาพเนี่ยหายไปหลายคำอยู่ อาจจะไม่รู้ว่าภาพนี้ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรบ้าง ก็เป็นไปได้นะครับ บางคำมาสั้นก็สั้นเลย บางคำใส่ยาวก็จริงแต่มันเป็นคำที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาพซะทีเดียวนะครับ แล้วก็มีคำซ้ำอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ตัดพวกนี้ออกให้หมดนะคำซ้ำอย่ามี ถ้าในภาพนั้นมันมีคำที่ให้ความหมายได้มากกว่าหนึ่งคำควรใส่คำอื่นเติมลงไปด้วย อย่างเมื่อกี้ sign label นะครับ หรือว่าใช้คำว่าสติกเกอร์เนี่ยก็ได้ คิดไม่ออกไม่รู้จะใส่คำไหนถาม เอ ไอ นะไปถาม เอ ไอ นะครับ ที่ผมใช้ประจำเลยคือ Google Gemini นะครับ มัน gen ออกมาเป็นคำแบบครบเลยนะข้อ ห้า ก็คือการแยก collection นะครับ มันอาจจะเป็นผลทางอ้อมนะ การแยก collection คือทำให้ลูกค้าเข้าค้นหาในพอร์ตง่ายนะครับ มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขายยอดน้อยหรือยอดเยอะแบบตรงๆ แต่แต่มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปในพอร์ตคุณแล้วไปหาภาพง่าย มันอาจจะเป็นทางอ้อมนิดนึงนะครับ แต่ก็แนะนำว่าควรทำ ผมเชื่อว่าถ้าคุณทำ สี่ห้า ข้อนี้เน้นๆเลยนะนะครับ กลางปีหน้าผมมั่นใจว่ายอดคุณขึ้นแน่นอน อ่ะ ลองดูนะครับนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดเวลาผมลงคลิปใหม่คลิปดีๆที่ มีสาระนะครับกับการขายภาพกราฟิกออนไลน์ ในตลาดต่างประเทศนะครับ หรือที่เรียกว่า stockphoto ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ขายมา สิบ กว่าปีแล้ว กล้าพูดได้ว่ามีลูกศิษย์หลายคนที่สำเร็จนะครับ ยอด หก หลักต่อเดือนกัน พอสมควร มีอะไรที่จะมาเล่าให้ฟังอีกมากมายนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ